ชัดเจน แบงค์ พชร เผยผ่านอินสตาแกรมหย่ากับนมหน้าสุฐิตา แล้วตั้งแต่ปี 2566 เป็นการออกมายืนยันความสัมพันธ์อย่างชัดเจนแล้วสำหรับคู่ของนิน่าสุฐิตา และแบงค์ พชร หลังจากที่ช่วง 2567 ที่ผ่านมาถูกโซเชียลจับตาอย่างหนักว่ากำลังมีปัญหาชีวิตคู่อยู่หรือเปล่า หลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวพักใหญ่ และเมื่อช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางด้านนิน่าก็ได้ออกมารีวิวชีวิตในปี 2567 ซึ่งบางช่วงบางตอนสาวเจ้าก็ได้ พูดถึงความยากลำบากที่กว่าจะผ่านมาได้ พร้อมกับพูดในเชิงให้กำลังใจตัวเอง ในทำนองว่าหากเรารักตัวเอง อยู่กับตัวเองได้มากพอก็จะผ่านไปได้ทุกสิ่งกอดตัวเองเยอะๆในวันที่โลกไม่เป็นใจแม้ไม่มีใครก็ยังมีตัวเราเอง ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตต่างสงสัยเข้าไปอีกว่า เธอกำลังมีปัญหาความสัมพันธ์กับแบงค์ พชร สามีอยู่หรือเปล่า และล่าสุดวันที่ 8 มกราคม 2568 หนุ่มแบงค์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวให้ทราบกันกระจ่างชัดแล้ว โดยแบงค์ พชร ก็ได้โพสต์ภาพเสื้อสีดำที่มีข้อความ No Drama ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นชี้แจงความสัมพันธ์กับนิน่าเอาไว้ว่า ปี 2566 เราตัดสินใจร่วมกันที่จะหย่าตามกฎหมายแล้วต่างคนต่างทำหน้าที่ผู้ปกครองของบุตรทั้งสอง ขอให้ข้อมูลแค่นี้ครับ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนๆและแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังให้อย่างล้นหลาม สุฐิตาเรืองรองหิรัญญาหรือชื่อเล่นว่านิน่า วันที่ 15 ตุลาคม 2525 เป็นนักแสดงนักร้องพิธีกรผู้ประกาศข่าวชาวไทย สุฐิตาเรืองรองหิรัญญาเป็นบุตรของนายสุทธิและนางทัศนีเรืองรองหิรัญญาเป็นบุตรคนรองในจำนวนพี่น้อง3คน มีพี่ชาย1คนและน้องสาว1คน ครอบครัวเรืองรองหิรัญญามีอาชีพค้าขายและรับจ้างจัดงานต่างๆ จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ระดับปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาภาพยนตร์และภาพถ่าย เข้าสู่การเป็นนักร้องของค่ายแกรมมี่ เมื่อตอนอายุ 17 ปี โดยการประกวดร้องเพลงของโบสุนิตาลีติกุล Hot Wave Music Award ครั้งที่ 2 และ RVS Singing Contest หลังจากนั้นได้มีผลงานในวงการบันเทิงในหลายด้าน เช่นด้านการแสดงในละครหลายต่อหลายเรื่อง จนกระทั่งปี 2004 ก็ได้ร่วมกับเพื่อนๆในสาขาภาพยนตร์และภาพถ่ายคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำโปรเจกต์ถ่ายทำภาพยนตร์โดยใช้ฟิล์ม 16 มิลลิเมตร ส่งอาจารย์ก่อนเรียนจบได้รับโอกาสจากปรัชญา ปิ่นแก้วและเสี่ยเจียงสมศักดิ์เตชรัตนประเสริฐ ค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่างสหมงคลฟิล์มสนับสนุนผลักดัน จากหนังที่ถ่ายทำเพื่อส่งอาจารย์กลายมาเป็นภาพยนตร์เพื่อฉายในโรงภาพยนตร์เรื่อง กักกะกา พชรปัญญายงชื่อเล่นแบงค์เป็นพิธีกรชาวไทย จบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ ภาคภาษาอังกฤษ และปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์การเงินจากคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นที่รู้จักในฐานะพิธีกรเล่าข่าวเศรษฐกิจ ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้แทนที่หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล หลังจบการศึกษาเขาทำงานที่สหรัฐอเมริกา 5 ปี โดยเป็นฝ่ายวิเคราะห์การตลาดให้กับโตโยต้ามอเตอร์เซลคอร์ปอเรทบริษัทที่ดูแลการตลาดของแบรนด์โตโยต้าแถบทวีปอเมริกาเหนือทั้งหมด หลังจากนั้นกลับมายังประเทศไทยทำงานที่บริษัทโตโยต้าบางกอกจำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวในตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหาร